สวัสดีครับ เรามาดูในส่วนของตัว VARIMOS กันนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ผม Simulation ในส่วนของตัว CADMOULD เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของ Parameter นะครับ ในส่วนของ VARIMOS การต่อนะครับ VARIMOS นะครับ จะมีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ เราทำวิธีการทำงานทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับในส่วนของ Cooling ที่มีอยู่ 2 ตัวนะจะสังเกตเห็นนะครับ มีทั้งฝั่ง core และฝั่ง gravity นะครับ ระบบก็จะเป็นในส่วนของระบบที่เรียกว่า Cool Gate นะครับ นะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแปรกันนะครับ ในส่วนของที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวแถบเมนู VARIMOS นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ variable นะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวแปรทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ 7 ตัวนี้คือตัวแปรที่ผมเป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับ ว่าเราอยากได้มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว cooling นะครับ cooling ในส่วนของตัว cooling ทั้ง 2 ตัวทั้งฝั่ง core และฝั่ง gravity นะครับ เราสังเกตเห็นว่าทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมนะครับให้ค่าในส่วนของตัว อุณหภูมินะไว้ที่ 55 องศานะครับ บวกลบอยู่ที่ 15 องศานะครับ แล้วก็ตัว filling time นะครับ อยู่ที่ 1.2 วินาทีนะครับ แล้วก็บวกลบ 0.2 นะครับ แล้วก็ทำการ packing time นะครับทำการ packing อยู่ที่ 6 วินะครับ บวกลบ 1 นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ melt temperature คืออุณหภูมิในการหลอมละลายของพลาสติกนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ260 นะครับ บวกลบ 10 นะครับ อาการบวกลบในส่วนของอุณหภูมิในการหลอมละลายของ material เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ material นั้นๆนะครับ มันจะมีค่า standard ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราทำการ packing นะครับด้วยกันทั้งหมดนะครับ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมี ค่าที่เราใส่ไว้ก็คือ 500 บาร์นะครับ บวกลบอยู่ที่ 200 นะครับ ค่าทุกค่าที่เราใส่ไว้ในส่วนของ variable ตรงนี้จะไปปรากฏอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ แน่นอนว่าในส่วนของ simulation นะครับ process parameter ตรงนี้ นะครับ ก็จะไปปรากฏอยู่ที่ว่าเนี่ยเราสังเกตเห็นว่า filling time นะครับ 1.2 นะครับ บวกลบนะครับ 0.2 จะสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ melt temperature ก็เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ melt temperature ที่ 260 องศานะครับ บวกลบอยู่ที่ 10นะครับ แล้วก็ packing ก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของการ packing ข้างใน เราสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับว่า 500 นะครับ บวกลบนะครับ อยู่ที่ 200 นะครับ ก็จะอยู่ในค่าพวกนี้ นะครับ ต่อนะครับ จากนั้นนะครับ ค่าพารามิเตอร์ใน variable ที่เราโชว์ไปหน้าต่างเมื่อกี้จะอยู่ที่ไหนอีกเราไปดูใน cooling กันบ้างนะครับ ในส่วนของ cooling circuit นะครับ ก็จะอยู่เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่ง core นะครับ ก็จะมีค่าบวกลบขึ้นมาให้ฝั่ง gravity ก็เหมือนกัน นะครับ ทั้งฝั่ง core ทั้งฝั่ง gravity นะครับ ก็จะโชว์ให้เราเห็นทั้ง 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพารามิเตอร์ตัวแปรทั้ง 7 ตัวนะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ จากนั้น เราไปดูกันต่อนะครับ เราต้องการที่จะควบคุมนะครับ เราไปที่ resource นะครับ ไปที่คำสั่ง define นะครับ user define นะครับคำสั่งนี้คืออะไรนะครับ user define ก็คือคำสั่งนะอะไรนะครับ คือสิ่งที่เราต้องการที่ต้องการที่จะควบคุมนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ผมใส่ 6 นะครับ 6 ย้ำข้างหน้าจะสังเกตเห็นนะครับ นี่คือตัวแปรทั้งหมดนะครับ ที่เราต้องการที่จะควบคุมคุณภาพของมันนะครับตัวแปรย้ำตัวที่ 6 นะผมต้องการที่จะ ควบคุมในส่วนของตัว max pressure นะครับทำไมเราถึงต้องควบคุมในส่วนของ max pressure แน่นอนว่า เราต้องการรู้ว่าเครื่อง ที่เราจะใช้นะครับคือเครื่องอะไรนะครับใช้กี่ตันนะครับในส่วนของเครื่องฉีดนะครับ แล้วก็กำหนดในส่วนของ maximum ในส่วนของตัว pressure นะครับ แล้วก็ตัว clamping force ในแนวแกน Z ด้วยเหมือนกันนะครับสองตัวนี้ก็เพื่อให้รู้ว่า เราจะใช้ในส่วนของตัว เครื่องจักรตัวฉีดเนี่ย ในเครื่องฉีดกี่ตันนะครับ แล้วก็ ดูในส่วนของตัว 15 นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตัว cooling time นะครับ ว่าเรานี่คือตัวแปรที่เราต้องการที่จะควบคุมค่ามันนะครับ ให้ได้ค่าที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่ควบคุมนะครับ จากนั้นนะครับเราไปดูสิ่งที่เราต้องการควบคุมในส่วนของจุด point หรือคำสั่งความยาวต่างๆของชิ้นงานนะครับ เราก็ทำการกำหนดจุดนะครับ จุดที่เราต้องการนะครับยกตัวอย่างนะครับ ผมต้องการจุดที่เราต้องการควบคุมนะครับ จุดที่1นะครับ ตรงจุด corner นะเราจะสังเกตเห็นว่า จุดนี้เนี่ยผมต้องการนะครับควบคุมค่านะครับบวกลบอยู่ที่ 0.2 นะครับ ก็ควบคุมที่จุดที่1จากนั้นจุดที่ 2 จุดบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือค่าพวกนี้เอามาจากไหนแน่นอนว่าต้องเอามาจากที่ลูกค้าเรานะครับ ว่าค่าความยาวความกว้างตรงนี้นะครับ อยู่ที่ค่าเท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่นะครับ เพื่อให้เป็น ไปตามข้อกำหนดของลูกค้านะครับ เราก็บอกว่าค่านี้ก็บวกลบ 0.2 นะครับ แล้วผมก็ไปหาอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วกันตำแหน่งที่ 9 นะครับ ตรงนี้จะเป็นแฟตนะครับ ช่วงแฟตผิวเรียบนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันบิดตัวหรือเปล่า บิดตัวไปเกินค่าที่เรากำหนดไหมนะครับ อันนี้คือจุดที่เราต้องการให้ค่าความสำคัญของมันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นค่าที่ 0.2 เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวแปรนะค่าทั้งหมดนะครับที่เราต้องการนะครับ จากนั้น เมื่อเราได้ค่า ทุกอย่างนะครับที่เราต้องการควบคุมแล้วนะครับ เราก็เลือกคำสั่ง optimize นะครับ ตัว VARIMOS นะครับก็จะทำการ optimize ให้เรานะครับ ว่าเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าพอระหว่างการ optimize เนี่ยมันจะมี 2 หน้าต่างโชว์ขึ้นมาด้านบน ไม่ว่าจะเป็น process parameter นะครับ ก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว process parameter ก็คือตัวแปรนะครับในส่วนของ ของตัวแปรทั้ง 7 ตัวนะครับ ที่เราต้องการที่จะทำการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Quality Surface คืออะไร Quality Surface ก็คือสิ่งที่เราต้องการควบคุมนะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวก Max Pressure เห็นไหม Clamping Force นะครับ แล้วก็ Cooling Time แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของการวัดค่าต่างๆนะครับ ตามเป็นไปตามที่เรา ควบคุมไว้นะครับ เราจะเห็นค่านี้ขึ้นมานะจากนั้นนะครับเราไปดูนะครับในส่วนของตัวด้านซ้ายนะครับ ก็ process ที่ตัวแปรทั้ง 7 ตัวนะครับ ที่เรากำหนดไว้เฮ้ยเนี่ยเราสามารถ adjust ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่เราจะได้ในส่วนของตัว filling time ให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็แพ็คให้น้อยที่สุดคือง่ายๆ คือเวลาในการฉีดของเรานะให้เวลาในการฉีดของเราน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพนะครับ ไปตามเหมือนด้านขวาเนี่ย ให้ได้เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นสีแดงแปลว่ามันเลยค่า limit ที่เราควบคุมไว้นะครับยกตัวอย่างชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ เราจะเห็นค่าว่ามันจะมีในส่วนของ cooling time ตัวเดียวนะครับ ที่เกินค่า limit มานิดหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยโอเคนะแต่ถ้าเราต้องการที่จะเฮ้ยเราไม่อยากให้ cooling time เนี่ย มันเกินนะครับ สิ่งที่เราต้องปรับนะครับเราสามารถปรับ adjust ได้ในมุมซ้ายนะครับยกตัวอย่างให้เห็นว่าผมต้องการที่จะปรับในส่วนของ inlet temperature คือทางเข้าอุณหภูมินะครับของตัว cooling นะครับ เพราะว่าถ้าเราลดอุณหภูมิลงผมลองปรับดูนะครับ พอเราผมลดอุณหภูมิลงปุ๊บ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับมุมขวา จะมีการเปลี่ยนแปลงนะสถานการณ์ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ cooling time ก็จะอยู่ในค่าที่เราต้องการแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวสีแดงอื่นปรากฏ ก็แปลว่าในส่วนของตัว center ค่าความวัดเลยค่า limit ของมันนะครับยิ่งเราแปรลดลงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวแปรที่ขึ้นสีแดงก็จะเพิ่มขึ้นทุกตัวแปรในส่วนของด้านขวาเนี่ยจะทำการขยับตามหมด อันนี้แค่เราเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัว อุณหภูมิของ cooling อย่างเดียวเห็นไหมครับ ตัวแปรเปลี่ยนตามหมดเลยนะเพื่ออะไรเราปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อที่เราจะได้ค่าที่ดีที่สุด เพื่อให้มาอยู่ในค่า range ที่เราต้องการนะผมลองไป packing ครับปรับ packing อีกนะครับ เพื่อดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ปรับ packing ได้นะครับแต่ปรับในส่วนของตัว filling time ต่อนะครับ filling time check ดู เห็นไหมครับปรับในส่วนของ pack feature นะครับ pressure ของเราอีกนะครับจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันยังได้บางค่าที่เรา ควบคุมอยู่เราไม่อยากให้มันขึ้นเป็นสีแดงเราทำยังไงนะครับเราอาจจะเห็นว่านะครับ เราไม่จากนั้นในส่วนของ Pressure Max อาจจะมีผลหรือเปล่านะครับเราไม่อยากล็อกค่านี้แล้วนะครับ เราก็ปลดจากการล็อกค่าคือ double click นะครับมันก็ปลดจากการล็อกค่าคือมันจะไม่เอามาคำนวณในส่วนของสิ่งที่เราต้องการควบคุมนะครับ มันก็จะแปรผันนะครับในกรณีที่เรามีเครื่องจักร หลายๆไซส์นะครับ เราไม่อยากเฮ้ย มันคำนวณมาเท่าไหร่ไซส์ไหนกี่ตันเราก็ใช้ได้เพราะเรามีเครื่องอยู่มากนะครับ เราก็สามารถที่จะ ไม่เอามาเป็นสิ่งควบคุมได้นะแต่ถ้าบางลูกค้านะครับ ต้องการที่จะซีเรียสว่าเครื่องจักรเรามีแค่ 300 ตันนะยกตัวอย่างนะครับ เราก็ต้องควบคุมค่าอันนี้เอาไว้นะครับ อย่าปลดนะครับ เราก็ไม่ต้องปลดล็อกนะครับ ก็ให้มาอยู่ในค่าที่เราควบคุมไว้นะครับ แต่นี่ผมยกตัวอย่างว่าเรามีขนาดไซส์ที่ใหญ่ๆเนี่ยมีเยอะนะครับ มี 600 ตัน 800 ตันอันนี้เราไม่ต้องการคุมค่าในส่วนของตัว pressure นะครับ กับตัว clamping force เนี่ย แล้วเราก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องควบคุมค่าพวกนี้นะครับ ก็ให้มันไปแปรผันไปตามเครื่องจักรที่เรามีได้ จากนั้นเราไปให้ความสำคัญกับตัว cooling time แทนนะครับ ว่าเราดับเบิลคลิกนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้นมา 2 เครื่องหมายนะครับ แปลว่าเราให้ความสำคัญมากนะครับ สองเครื่องหมายจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ กดในส่วนของนะครับ Optimize นะเราลองไปดูนะครับมุมล่างซ้ายนะครับ กด Optimize โปรแกรมก็จะทำการคำนวณให้เราเห็นอีก จะสังเกตเห็นว่าค่า maximum pressure กับตัว clamping force ในแนวแกน Z เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับ คือไม่ควบคุมคือค่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราก็สามารถยอมรับได้นะแต่ถ้า ลูกค้านะครับ หรือ เครื่องจักรเราไม่มีหลายตันเราต้องควบคุมไว้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ว่าเราไม่อยากควบคุมนี้นะครับ เราควบคุมที่ในส่วนตรงของ cooling time แทนนะครับ แต่ว่าพอเราควบคุมในส่วนของ cooling time ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแปลว่าขนาดของชิ้นงานที่เราควบคุมไว้เนี่ยเกิน limit เกินค่าที่ลูกค้ายอมรับได้นะครับแปลว่าเอ้ยนี้ไม่ดีนะครับแปลว่าถ้าอย่างนี้ผมก็ cooling time นานก็คงไม่เป็นไรนะครับถ้างั้นผมก็ยกเลิกในตัวในส่วนของ cooling time แล้วกันนะครับ ก็ให้เป็น blank ไปไม่มีบวกขึ้นมา คือยกเลิก แพ็กนานก็ไม่เป็นไรนะครับ cooling นานก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้ได้ชิ้นงานตามที่ลูกค้าเราต้องการนะครับ จากนั้นผมก็ทำการเลือก optimize อีกทีหนึ่ง นะครับ นะพอเรา optimize เสร็จปุ๊บจะสังเกตเห็นว่า ในส่วนของตัว ชิ้นงานของเราได้ค่าตามแล้วแต่ cooling จะเยอะขึ้นเดิม เยอะกว่าเดิมอ่ะในไม่มีผลนะครับ เยอะกว่าเดิมก็ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เยอะแปลว่าชิ้นงานเราจะไม่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ และเพื่อที่เราจะควบคุมระยะต่างๆของลูกค้าให้ได้นะครับ เราก็ จำเป็นอาจจะต้องยอมเสียในส่วนของ cooling time หรือไม่ก็ต้องไปออกแบบในส่วนของตัว cooling ใหม่นะครับ เพื่อให้ลดเวลามันลดลงนะครับเขาขึ้นอยู่กับเราที่เรากำหนดว่าเราต้องการเป็นแบบไหนนะครับ พอเราได้ค่าพวกนี้แล้วปุ๊บเนี่ยโปรแกรมในส่วนของตัว CADMOULD ก็จะทำการ simulation ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ AI นะครับ ในส่วนของตัว CADMOULD นะครับ ที่จะมาช่วยพวกเรานะครับ ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ VARIMOS ทั้งหมดครับผม